ขียวหมดนี้มาเล่นไปเขียวดิไว้เพื่อนเล่นไปเขียวไว้เล่นไปเขียวไว้
มาเล่นมันหน่อยมาเล่นมัน
ไป ตาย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  ปลายสะพานปลายสะพานปลายสะพานตอนนี้จะถึงป้ายเขียวอยู่แล้ว
เย็นใจเย็นใจเย็น
อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งมันมีพวกมันอย่าอยู่นิ่ง
ลงไปไอ้ลงไปเขียวนะทะลุมาลงฝั่งไปเขียวดิ
ทะลุขึ้นมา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 
ตัวเพื่อนถ้าจะลงถ้าจะลงลงในนี่นะลงเลน
เฮ้ยมันปักป้ายเขียวมันปักป้ายเขียวมันปักที่ป้ายเขียว
ฟ้าล่วงไอ้ฟ้าล่วง
ไปไปไปลงไปเขียวลงไปเขียวเพื่อน เพื่อนตกแล้ว
เพื่อนตกแล้วมาไปเขียวมาไปเขียวลงเลย
ไปเขียวไปเขียวไปเขียว
ลงเลยลงเลยGAGEENANGลงเลยเพื่อนลงเลยลงเลยลงเลย
ไปเอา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 ไป
ไอ้นางลงไว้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 มันเล่นไปเขียวหมดนี้มันเล่นไปเขียวนี้ไก่นางมันเล่นไปเขียวหมดไก่นาง ไก่นางเล่นไปเขียวไว้เล่นไปเขียวไว้สวย
ตาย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 
เอาสมบัติยิงศพไปจากมือกู
มา
ยิงศพไปจากมือกูสวย
ไม่ตายกูไม่ตาย
มันไม่มีอะไรเลย
โอ้ยเฮ้ยกูโดนไม้
แปะเพื่อนหน่อยแปะเพื่อนหน่อยแปะเพื่อนหน่อยเอาตัวกระมาตัวกระมาด้วยตัวกระมาด้วย
ไอ้เหี้ยอย่างซวยเลย
เยอะตายเยอะ
เออ เออ
ตามดิตามดิ
พยานกลับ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 
ไปเขียวไว้เล่นไปเขียวไว้เพื่อนเล่นไปเขียวไว้เล่นไปเขียวไว้เพื่อนเล่นไปเขียวไว้เล่นไปเขียวไว้
เฮ้ยดันมาดันมาดันเลยป้ายเขียวมาเลยป้ายเขียวมา
เพื่อนมาดึงอีกเล่นไปเขียวไว้เพื่อน
เลยป้ายเขียวมาเลยป้ายเขียวมาเลยป้ายเขียวมาเอาเพื่อนหน่อย
ออกไอ้นางเล่นไปเขียวไว้
เล่นตัวยืนเล่นตัวยืนแก้ปืนหน่อยแก้ปืนหน่อยแก้ปืนพิสุทธิ์หน่อย เฮ้ยกูมง
เอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยแปะเพื่อนก่อนเดี๋ยวมีแปะเพื่อนแปะเพื่อนแปะเพื่อน
ไอ้นางเล่นไปเขียวไว้ไปกูไปเขียวหมดไปกู
มาตรงไปเขียวดิมาตรงไปเขียวดิเพื่อนมาตรงไปเขียวดิ
นอกไปเขียวกลับไปไปเขียวไอ้นางมาเล่นไปเขียวหมดเพื่อนกูไปเขียวไว้เล่นด้วยกันไหว
เฮ้ยกูโดนซ้ำฝั่งซ้ายเพื่อน
ไว้เล่นไปเขียวไว้ เอาเบรกให้หน่อยเบรกให้เพื่อนฝั่งหน้าคุกหน่อยเบรกให้เพื่อนฝั่งหน้าคุกหน่อย
เฮ้ยเบรกกันหน่อยเบรกกันหน่อยเบรกกันหน่อยหน้าคุกหน้าคุก
กลับมาป้ายเขียวหาเพื่อนมาดึง
เด็กเด็กเหี้ยเด็กคุยอะไรเอาเพื่อนเลยถือปืนถือปืนถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยเพื่อนถือปืนหน่อย
ได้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 
ถือปืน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 หน่อยเพื่อนถือปืนหน่อย
ไม่ไม่ได้ยิงนะมึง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  บูทกูพี่แม็กพี่แม็กบูทผมพี่บูทผม พี่แม็ก
กูจกพี่กูจกพี่สไลด์กูจะสไลด์โทษทีโทษที
ถือปืนหน่อยจะไหวแล้วถือปืนหน่อย
ไอ้นางชุบเพื่อนชุบเพื่อนนี่
ชุบอีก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 
หาเพื่อนมาชุบอีกหาเพื่อนมาชุบอีก
ชุบเลยไอ้กันกูกันกูต้องกันกูกันก่อน
นี่นะกูเนี่ยมึงใครฆ่ามันดิไล่ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน ยิงไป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 
กูชุบแล้วกูชุบแล้วชุบเพื่อนอีกแปลเพื่อนอีกแปลเพื่อนอีกแปลเพื่อนอีก
เขียวไว้เล่นไปเขียวไว้
เลยไปเขียวไว้เลยไปเขียวไว้
ตายอีกมาตายอีกมาตายเล่นไปเขียวไว้เพื่อนเล่นไปเขียวไว้
กลับมาลงไปเขียวกลับมาลงไปเขียว
ลงลงสามสาม
ยิงแม็กแม็กก็ว่าไม่เดี๋ยวซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้ ซ้ำให้เดี๋ยวซ้ำให้
เล่นไปเขียวไว้เพื่อนเล่นไปเขียวไว้เล่นไปเขียว
อยู่ไปเขียวไว้อยู่ไปเขียวไว้เอาตัวออกเอาตัวออกอย่าเล่นคนเดียว
อย่าอย่าเปลี่ยนปืน
กระจอกไอ้ควายเป็นเหี้ยอะไรสัส
ไม่ตาย
ไว้
เหี้ยอะไร
เล่นไปเขียวไว้เล่นไปเขียวไว้
คุยอะไรมึงอะมึงเป็นคุยอะไร
ไปเขียวไว้
เฮ้ยฝั่งซ้ายยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยเออสวยเดี๋ยวกูเองกูเอง ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงไปเลยไม่เป็นไรเออ ยิงกดอีกยิงกดอีกเฮ้ยมาช่วยฝั่งตีนเขาหน่อย ช่วยฝั่งดินหน่อยช่วยฝั่งดินหน่อย กลับไปในไฟกลับไปในไฟ กลับไปในไฟไม่ต้องสนไว้ใจวงนอก กูตาย เฮ้ยปืนถือปืนถือปืนถือหน่อยปืนถือหน่อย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 ปืนถือหน่อย
ปืนถือซ่อม
ถือตัวเปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืน ถือตัวเปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืน
ไม่มีคุยเลยเลย
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเล่นมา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 
ไป
เพื่อนเอาเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วย
ถือตัวเปลี่ยนปืนถือตัวเปลี่ยนปืนหน่อย
เอาศพไปเพื่อนนี่ศพไปเพื่อนนี่ศพไปเพื่อน
เอาศพไอ้ตาหน่อยเอาศพไอ้ตาหน่อยดึงดึงดิมึงไปก่อนทำไมมึงไม่ดึง
เออดึงดิดึงดิร้องแล้วร้องแล้วเพื่อนมึงไม่เอากันแล้วไอ้ควาย มึงหมดไฟแล้วไอ้โง่ มึงหมดเสียใจเสียแล้วไอ้โง่จะแพ้ดิจะแพ้ดิร้องดิไอ้สัตว์ร้องดิเกร้องดิเนี่ย
คุมกลางไฟแล้วคุมคุมกลางไฟหมดเลยเพื่อนกูตาย
มันนี่ดิหมด
คุมกลางไฟ กูไอ้ศูนย์รวมเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
มาตบป้ายเพื่อนมาตบป้าย
ทำกลัวอะไร
ดู
เฮ้ยพี่แม็กเอาเพื่อนก่อนพี่แม็กเอาเพื่อนก่อนออกมาพี่ออกมา
เพื่อนอะไรสัตว์มาตบป้ายมาตบป้ายเพื่อนมาตบป้ายมาตบป้ายที่จังหวัดมาตบป้ายเอาตบมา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 ตบมามาตบป้ายเพื่อนมาตบป้ายมาตบป้ายมาตบป้าย
โอ้โดนไม่ได้ไฟเนี้ย
อะไรมึงอะไรมึงไอ้ควายสัตว์ควายอะไร
สัตว์มึงหมดแล้วไอ้ควาย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนมาตบป้ายมาตบป้าย
นำชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกกลับมาเล่นกลับมาเล่นไปเขียว
โอ้โหไม่ตายเฮียเฮ้ยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยซ้ายมือหลังหลังเข้ายิง
เพื่อนเกิดมาตบป้ายเพื่อนเกิดมาตบป้าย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 
เฮ้ยหยิบเพื่อนก่อนหยิบเพื่อนก่อนข้างหลังข้างหลังเพื่อนดอทเอ้ยเพื่อนตายอยู่ยิงให้หน่อย
มาตบป้าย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 
หยิบเพื่อนหน่อยในพุ่มหยิบเพื่อนในพุ่มหน่อยGAGEENANGหยิบเพื่อนในพุ่มหน่อย
โอ้โหกูตายเฮีย
ล้ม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 มาแปดมาตบป้ายมาตบป้ายไม่ใช่แหลมไปเลยมาตบป้าย ล้ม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 
เออยิงไว้ยิงไว้วงนอกยังอยู่วงนอกยังอยู่สวยวงนอกยังอยู่ เออไม่ไหวเออไม่ไหวก็จะฝืนไปเออไม่ต้องฝืนสวย โหที่ไม่มีคนยิงให้มันแน่เลยวะ สวยเนี่ย
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
โอ้เพื่อนเราตายฝั่งบ้านมันสลับบ้านแล้ว ไม่ผมไม่ได้ไปเล่นรวมกับเพื่อนเพราะว่าผมมาเอาเพื่อนที่นี่เว้ย ผมมารีเพื่อนที่นี่หมดเลย จริงๆต้องมีปืนมาอยู่กับผมสักตัวหนึ่ง เฮ้ยใครเขาชุบอย่างนั้นอ่ะ เออ โอ้โหต้องมีปืนมาด้วยว่ะถ้าจะให้ดีอ่ะ เฮ้ยเกิดแล้วนะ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  แข่งไว้แข่งไว้ แข่งไว้ โอ้โหไม่ได้ว่ะช้าไปช้าไปช้าเกิน เฮ้ย ช้าเกินช้าเกินช้าเกินต้องรีบมากกว่านี้ ต้องแก้สวยแก้
มาลีมาลีมาลี
แก้แก้แก้
ขายให้เจ๊ขายเจ๊โบ้โบ้ขายเจ๊โบ้ขายเจ๊หน่อยสวย
สวย ถือปืนนะถือปืนถือปืนสวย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 
ลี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 อีกลีอีกลีอีก
ถือปืนนะเกิดแล้วถือปืนเกิดแล้วถือปืน
กูชุบเรื่อยๆเลยกูชุบเรื่อยๆเลยลีอีกลีอีกตรงนี้อีกตัวนึงเออลีอีกอย่าหยุดลีอย่าหยุดลี
เห็นป่ะรถแดงรถแดงแพ้เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยฟังฟังตรงนี้ลีเสร็จแล้วรอแล้วเข้าไปพร้อมกัน
ปืนนะถือปืนนะ
เข้าไปพร้อมกันเข้าไปพร้อมกัน โฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อน
เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้
มาดันมาดันไปหาปืนมัน
เล่นด้วยกันไว้เพื่อนเล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้เพื่อนเล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้
ดันไปหาปืนหน่อย
เล่นด้วยกันไว้ไกลนั้นชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกเล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้มันไม่มีควยเล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้
ฝาหลังฝาหลังฝาหลัง แพ้หน่อยแพ้กันหน่อยแพ้กันหน่อยนี่ปิดหมานี่ปิดหมาแพ้กันไว้ไปไกลๆหน่อยไปไกลๆไกล
ๆไปมึงตัดหน่อยกันที่นัง
สวยปืนตายอีกสัตว์ เฮ้ยเพื่อนโดนหยิบไปป้ายเขียว เพื่อนโดนหยิบไปเพื่อนโดนหยิบไป ถือปืนเฮ้ยถือเฮ้ยปืนปืนปืนถือศพหน่อยปืนข้างหลังปืน
เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกัน
ถือศพไปหน่อยถือศพไฟฟ้าหน่อย ถือศพไฟฟ้าหน่อยถือศพไฟฟ้าหน่อย
ถือให้ถือให้ถือให้มา
ถือศพดิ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 
ป้าเบรกได้ปะ
เบรกไว้เบรกไว้ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน
ไปมันตายอีกมันตาย
ปืนหลังเข้าปืนหลังเข้าปืนหลังเข้าปืนป้ายเขียวหลังเข้าปืนป้ายเขียวหลังเข้า
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
เอาศพออกเอาศพออกถือศพถือศพไอ้สัตว์
อุ้มไม่ได้อุ้มไม่ได้
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
อุ้มไม่ได้เป็นไรไม่รู้
กูกดอุ้มไม่ได้เหมือนกันไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเหมือนกัน
ไม่ได้อุ้มไม่ได้
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเราเกิน
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดเพิ่มมีหน่อยเพิ่มมีหน่อยเพิ่มมีหน่อย
มันมามันจะหมดแล้วมันจะหมด
ไปเลยขโมยไปเลยขโมยไปเลยขโมย
เปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนถือศพให้หมดมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วหมดแล้วมันจะหมดแล้วเปลี่ยนปืนถือศพให้หมด
ปืนมือถือต่อไปหมดเพื่อนไม่ต้องเล่นแล้ว
เฮ้ยหลังปืนหลังเข้า
เปลี่ยนปืนถือศพให้หมด
มันไม่มีอะไรแล้ว
มันตายอีกมันตายอีกมันตายอีก
หยิบศพดิหยิบศพดิหยิบศพดิ
ไม่ได้เพื่อน
เปลี่ยนปืนถือศพให้หมดเพื่อนเปลี่ยนปืนถือศพให้หมด
รอรอยิงเลย
ยิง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 
ไอ้ตรงนี้ไม่ตายตรงกูไม่ตายเอ้ยเพื่อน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 ตอนต่อยข้างหลังเฮ้ยระวัง
เพื่อนกันดิไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วไหวอยู่
ไปเพื่อนไหวเพื่อนไหวเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไป เอ้ยมีใครมีชุบไหมมาอีกดิมาอีกดิ
ไหวอยู่เฮียชิไหวอยู่
ไปเล่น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 มาตรงป้ายนี้มาตรงป้ายมาตรงป้ายเพื่อนมาตรงป้ายเลยขึ้นมาตรงป้ายเฮ้ยมึงขึ้นมาตรงป้ายเลยขึ้นมาตรงป้ายมาตรงป้าย
เล่นตรงป้ายเฮียชิเล่นตรงป้ายไหว ไอ้หลังหลังหลัง
เฮ้ยไม่ได้อย่าเสี่ยงเสี่ยงเกิน
มึงไอ้สัตว์
มาตรงป้ายพี่เลือกกลับไปตรงป้ายกลับไปตรงป้ายกลับไปตรงป้ายพี่กลับไปตรงป้ายกลับไปตรงป้ายกลับไปตรงป้าย
ไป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 
กลับไปตรงป้ายกลับไปตรงป้าย
กลับมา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 
เฮียชิกลับไปตรงป้ายดิ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยมึงเล่นด้วยกันไว้เพื่อน
เล่นตรงป้ายGAGEENANGตรงป้ายหน่อยGAGEENANGเติมป้ายหน่อย
นางเล่นด้วยกันไว้กลับมาเล่น
เปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อยเปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อยเปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อยตรงป้ายเขียวมันลมเยอะ
มึงช่วยเพื่อนอีก
ป้ายเขียวมันลมเยอะป้ายเขียวมันลมเยอะเปลี่ยนไม้ซ้ำหน่อย
ชี้มึงไหวเฮียชิมึงไหว
เล่นด้วยกันไว้เล่นด้วยกันไว้มันไม่มีควยเลยเลยเล่นด้วยกันไว้เพื่อน
เฮ้ยโทษเพื่อน เฮ้ยมีปืนป่ะมีปืนป่ะ
กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกไอ้โง่มึงตายหมดแล้วไอ้สัตว์มึงไม่ไหวไอ้เหี้ยฮิโรชิไอ้กากมึงกลับมาลงตรงไปกลับมาเล่นด้วยกัน กัน
เฮ้ยโอ้โหควาย กูวัดเหี้ยอะไรกูเนี่ย กูอยู่ป้ายเขียวเลยเหี้ยกูตายป้ายเขียวเอ้ยสวยใครวะ
นานจังวะ
ฮัลโหล
ใครน่ะ
ไปข้างหลังหน่อยมาสุดไปข้างหลังหน่อย
ใครในปืนเวลหนึ่งเนี่ย
ก็แพ้กูไอ้พายุไอ้โง่ไอ้สัส
เอ๊ะบัฟกูไอ้เหี้ยแต่กูไม่ได้ยินว่ะกูสลบอยู่โทษทีเฮ้ยควาย เจ็บยืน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  ตาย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 เพื่อน
เอาสปอร์เอาสปอร์เลยเอาเลย
หยิบเลยเลยกูกดอุ้มไม่ได้
เอาเปลี่ยนไม้เอ้ยยิงยิงตรงป้ายเขียวหน่อยดิ ไปตรงเนิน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 ไอ้เจฟโอ้โหไอ้เจฟไปไหนเนี่ย
เนี่ยไหวบ้าไหวบ้าไอ้น้องไอ้คุยอ๋อนี่เพื่อนกูนี่ว่าเพื่อนกูเนี่ย ไอ้ใจนี่ว่า
โอ้ยจะกลับมาหมดเลย โอ้ไม่ได้ว่ะ
กระจอกคุย
เมียงใจกูเมียงไปซ้ำไปซ้ำต่อไปซ้ำ
เฮ้ยฝั่งบ้านเราเพื่อนเราไปฝั่งบ้านเราเพื่อนเราไปฝั่งบ้านเรา
ล้มล้ม
ฝั่งข้ามเลนอ่ะเฮ้ย
หาเพื่อน
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
หาเพื่อน
ฝั่งบ้านเราฝั่งบ้านเราเฮ้ยฝั่งบ้านเราไอ้เจฟ เจฟฝั่งบ้านเราฝั่งบ้านเรายิงให้หน่อยยิงให้หน่อยมีศพเพื่อนอยู่
ล้มล้มล้ม ขัดให้ขัดให้กูขัดให้
กูจุบแล้วเฮ้ยหลังเข้าเพื่อนหลังเข้าเพื่อนหลังเข้าเพื่อนหลังเข้า
กลับมาเล่นข้างในกลับมาเล่นข้างใน กลับมาเล่นข้างในกลับมาเล่นข้างในเพื่อนกลับมาเล่นข้างในกลับมาเล่นตรงกลาง
ยิงแล้วกูยิงกูยิงปืนให้หมดแล้วกูยิงปืนให้หมดแล้ว
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
เฮ้ยเสียงพี่เกียวแปลก
ตายป่ะตายป่ะไอ้หัวเขียว
เฮ้ย
เปลี่ยนมีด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 
พี่กันพี่กันพี่กันพี่
ๆปืนยิงเรื่อยๆปืนยิงเรื่อย
ไอ้เหี้ยโม่งไอ้สัตว์
อยู่กูจะพี่เกียวอยู่
เฮียอะไรแล้วเป็นเฮียอะไร
เป็นควยอะไรมึงอ่ะเป็นควยอะไรไอ้สัตว์ควยอะไรไอ้สัตว์ควยอะไรมึงอ่ะควยอะไรอ่ะ
มาตรงกลางมาตรงกลางเพื่อนมาตรงกลางมาตรงกลางเพื่อนมาตรงป้ายมาตรงป้ายมึงอย่าแยกกันมาตรงป้ายมาตรงป้ายเพื่อนมาตรงป้ายมาตรงป้ายมาตรงป้าย
ล้มวิ่งล้ม
ควยอะไรไอ้เหี้ยโม่งไอ้สัตว์
ไม่ตรงกลางไม่ตรงกลางเพื่อนไม่ตรงกลางไม่ตรงป้าย
ปืนล้มปืนล้ม
ไม่ตรงป้าย ไม่ตรงป้ายมา
กลุ่มกันไว้เพื่อนกลุ่มตรงป้ายเขียวไว้ไงยังมึงก
ก็กูป้ายเขียวก็กูป้ายเขียว
ไม่ต้องป้ายเขียวไว้เพื่อนไม่ต้องป้ายเขียวไว้
ไม่ตรงป้ายไม่ตรงป้าย
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ลุกไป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 
หยิบไม้พงหยิบไม้
ล้มล้มปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
แบบเพื่อนหน่อยแบบเพื่อนหน่อยบ้านมาแบบเพื่อนหน่อยบ้านเราบ้านเราแบบเพื่อนหน่อยแบบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเอดีกูหมดเฮ้ยเพื่อนเอดีกูหมดว่ะ
หมกสปีเอามานี่ปล่อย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 
เอาหน่อย ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงง่ายๆยิงง่ายๆ ยิงอีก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 
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ตัวละป๊อก
ไหว เฮ้ยเฮ้ยศพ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  เอาศพเอ้ยเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถหน่อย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  แป๊บนึงขอ เอ ดี ก่อนไอ้เหี้ย เอ ดี หมดว่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นใครเขาคุกเข่าอยู่ตรงนั้นน่ะเฮ้ยมึงมึงเอามันหน่อยดินะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยนี่เป็นไรในโลกเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยถีบไปเข้าอ่ะ
เออมันเป็นไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวบั๊กไอ้เหี้ย
ตัวบั๊กก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เปล่าเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยเนียนเล่นมันเลยเนี่ยพี่เนียนเล่นจนจะจบแล้ว
แคสมั้งมันแคสมั้ง
แคสปะ ไม่บั๊กเนี่ยไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊ก
ปล่อยมันมันโง่
รถกูอยู่ไหนนะโอ้ไม่รู้กูเอาศพออกแล้ว ไม่รู้กูเอาศพออกแล้ว <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ใครเล่นกันเล่น
โอเคดีดี
ได้แล้วไอเดียไม่รีบ ไอ้วงนี้มีได้บ้างวงนี้มีได้ไหม
ตายเมื่อไหร่เพื่อนเจ๊กูตายเมื่อไหร่เพื่อนเจ๊กูตายเมื่อไหร่ใส่ไม่เบอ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 แดกไอ้สัตว์ไม่เบอแดกไอ้เหี้ยโง่เจ๊เดี๋ยวกูชุบแม่งเจ๊ เก็บเก็บแบบทำดิเก็บแบบทำดิมึงพูดคุยอะไรมึงเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรเป็นคุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไร
เอาเพื่อนดิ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 ไหวแล้วไหวแล้วไหวเต็มเลยเหี้ยแก๊งมันกากไอ้ควาย
ตาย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 ไม้เดียวไป ไม่ใช่ไม้เดียวด้วยหรอหลายหลายไม้อยู่หลายไม้อยู่แต่ตายนะ เฮ้ยหลายหลายไม้อยู่แต่ตายไหวอ่ะโอ้ใจเย็นใจเย็นน้องโอ้
เพื่อนใจดิบล้อดิกี่ล้อ
โอ้โห
กี่ล้อดิกี่ล้อไป
โอ้โหไปไหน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  สวัสดีครับคุณชาคิดไปไหนครับเนี่ย ไปไหนเอ้าโอ้โหไม่ตาย อันนี้ เกือบ
เร็วหรือเปล่า
โอ้โหไม่ตายอีกเหรอเฮ้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายกูตายแทน โอ้คุณจะคิดไปไหนเนี่ย คุณจะ คุณจะคิดตีหัวกูแตกเลยอ่ะคุณจะคิดโอ้ ไม่ชุบหน่อยเหรอเพื่อน เอาเพื่อนไม่ชุบหน่อยเหรอ
ไอ้เหี้ยตัวมันวาร์ปจังวะ เอ้ย
เฮ้ยไอ้เจฟ ไอ้เหี้ยเจฟยืนชมวิวจัดอะ เอาดิ เออ ไอ้เหี้ยกูแตกไอ้เหี้ย
เอากูเห็นแล้วเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ไว้ยิงไว้ยิงไว้กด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 ไว้
เออมันได้อยู่แล้ว
มึงใหญ่มันรอดมึงใหญ่ให้มันรอด
หวยมั่นใจมากเลย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมึงได้อยู่แล้วเพื่อนเป็นไร
มั่นใจว่ะ
ตายว่ะแม่งเอ้ยโดนโดนสวนขวย
ขวยไอ้เหี้ยตัวไหนมาขี้แค้นกูวะไอ้ควาย สภาพไอ้เหี้ย
จำเสียงได้ปะ จำเสียงปะ
มึงมึงเซ็นรถมึงเซ็นรถก่อนก็ได้นะมึงเซ็น
เหมือนเหมือนเหมือนจะกลืนเว้ยแต่ได้แค่เกือบเว้ยคุย
ควายตัวไหนมาขี้แค้นกูว่าสภาพไอ้เหี้ยชีวิตมึงดีจัดเลยดิ ทุเรศ
พี่ชายกูกูสาไม่ด่าใครตัวไหนมันด่าพี่กูไอ้สัตว์
โอ้แล้วใครก็ยิงรอรถกูเนี่ย
ไม่มีศพปะ
กูยังไม่มีศพอ่ะ ป้ายเขียวได้ปะป้ายเขียวได้ปะ เฮ้ยตรงป้ายเขียวมีสองศพนี่ไง
เฮ้ยใครไม่มีศพไปเอาข้างหลังดิไปเอาศพข้างหลัง
เฮ้ยกูกูไม่มีศพเฮ้ยเหี้ยเพนโอ้โหเพนเกาะหมดเลยว่ะ
วันนี้จะมาดับฝันพวกไอ้เสี่ยวกันนะพวกเบียวอ่ะเบียวที่หนึ่งอ่ะ
เอ็มกลุ่มห้าดิกลุ่มห้าดิ
เราออกป้ามากลุ่มห้าดิ
เฮ้ยมีมีใครมีแอนตี้โดนป่ะ
ใครยังไม่มีศพ
ไอเจมึงตาย
เพื่อนมามารับกลุ่มห้าก่อนสิ
โทโทนี่อยู่ไหนวะ
ใครมีศพไปกับซิงหน่อยเพื่อน
ก็มันมันอ่ะ
โทนี่เอาศพไปเงี้ยนะมัน
ไปเร็ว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 
ครบห้าครบห้านั่งดิครบห้านั่งหน่อย
มึงติดพิษเหรอไอเจม มึงตายเลย
ขาดสองขาดสองนี้ขาดสอง
ไอ้เหี้ยเกาะเพนกูหมดเลย
ครบครบครบนั่งเลย
ขาดหนึ่งนะตรงนี้ขาดหนึ่ง
เพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อนหายเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงศพที่เอาไปทิ้งในพุ่มกูลืมแป๊บนึง น่าจะมีคนเอาไปแล้วมั้ง เพื่อนเราน่าจะเอาไปแล้วอะ เอาไปแล้ว เอาไปแล้วเอาไปแล้ว ไม่หายเพื่อนน่าจะเอาไป
อุ้มได้อุ้มได้กูกดอุ้มได้ละกดอุ้มได้ละ ไหนคุยเมื่อกี้ใครบอก
พี่โฟนเพื่อนยังไม่
ไอ้เหี้ยไอ้พวกกาก
เฮ้ยเฮ้ยพี่โฟนเพื่อนเข้ามาไม่หมดเพื่อนเข้ามาไม่หมด
เพื่อนรอเพื่อนก่อนเพื่อนมาไม่หมด
เพื่อนเข้ามาไม่หมดเพื่อนเข้ามาไม่หมด
ไอ้นี่ต่อให้หลายคนอยู่กูกดอุ้มไม่ติดนะเนี่ยไอ้เหี้ยดีใจนะชนะไปกูไอ้กูไอ้เหี้ย
ไอ้น้องแชมเบอร์มึงมาแท็บไปกี่ตัวเลยน้องมึงแท็บไปกี่ตัวน้อง
โอ้หลายตัวจัดพี่
เฮ้ยตอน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 แรกบอกว่าตอนแรกบอกว่าคืนนี่ไหนคืนนะ
มันคืนไม่ลงน้องมันคืนไม่ลงก็จะคืนเลย
ปากแหกปากด่ากูใหญ่เลยเชื่อแม่งมั่นใจจัด
มึงฟังกูนะฮิโรชิไอ้แต่คืนไม่ลงก็คงต้องคาย
เออดาราถ่ายรูป
แม่งบอกกูเด็กเหี้ยพวกมึงกับไก่เหี้ยเหี้ยไม่น่าหัวแม่งก่อนคนแก่สัตว์
โหลโหลใครใครเป็นดาราอย่าลืมถ่ายรูปด้วยนะ
ใครดารา
ดาราดาราถ่ายรูปด้วย
ดาราดารา
บอกกูเด็กเหี้ยผู้ใหญ่อย่างมึงใคร
One two three let's go โอเคสตาร์ทาวเรามาช่วยกันดึงดาวตามจังหวะโจโจไอโตตรงข้ามไม่อย่างพาววันนี้ไม่กลับบ้านผมรู้สึกจะมึนเมาตำรวจจับกูใส่กรงไม่อย่างเอาหมอฉีดยาเข็มยังไม่ต้องเบาช่วยกระทืบผมที่ไม่อยากดาวตอนนี้ผมอยากนอนลงไปปากจูบกับพื้นนอนหลับยาวๆอ่ะนายกไม่เสกคงเสกของประเทศดีๆตามมันเลยไอ้น้องสภาพมันตำรวจ